ต้อง reset ปะ มาละฮิฮิ เฮ้ยกูจะไปดำนา
ปิ้งเท่าไหร่ อันนี้โตเท่าไหร่ละ
ซื้อแน่ ซื้อแน่
มันโตเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อแน่ไม้ละพัน
ไม่ละพัน
สอง สองไม้สองพันไปซื้อแน่สองไม้สามพันมาซื้อแน่ เอายิงบ่ ขอเงินแน่เป็นแม่ค้ารวยป่ะเนี่ยคือพอขายตำบักหุ่งนำไผ่ก็ได้ไปขายตำบักหุ่งได้รู้อยากกินตำบักหุ่ง ตำข้าวเปียกก็ได้ไปตำตอน
อย่างอันนี้สนใจที่ขายอยู่บนนี้ค่ะ ที่ซื้อน้ำพันแล่นหนีปะนี้โอ้ตายแล้ว
ไปดำนาดีกว่ากูจะได้มีเงินกูไปขอทานผู้ใดก็บ่ให้ ขอทานแน่ขอคนละห้าพันก็ได้มาขอแน่สิบคนก็ได้ละห้าสิบพันร้อยคนก็ได้ละห้าแสน พันคนก็ได้ละห้าล้านมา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 จะเป็นหัวแถวขอทานเนี่ย
ไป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 นำไปนำ
ขอแน่คนละคนละพัน คนละสองพัน
ขอแน่เอ้ยคนงามเอ้ยคนงามน้องขอแน่
ขออะไรครับขออะไร
ขอแน่เอ้ย
ขอตังค์แน่
ขออะไรครับ
ขอเงินหน่อยจ้า
ตังค์ไหน
ขอ
มีแต่คนขอเงินแท้
ตังค์
มานี่จ้ามาออกมาโอนเงินนี่จ้ามานี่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 
เอ้ยน้องขอแน่เอ้ย
นี่นี่มาตามนี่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 มาตามนี่มาตามเนี่ย
ให้น้อง สิบพันสองพันก็ได้นะเอ้ยสิบพันสองพันก็ได้
มา มาโอนมา บ่ได้ไปลิ้นบุญ
คือว่าปล้น
บ่ได้ไปลิ้นบุญท่าหลวงเนี่ยบ่ได้ไปลอยกระทงอีกอ่ะอยู่ไทยก็บ่ได้ลอยกระทงอยู่ลาวก็บ่ได้ไปลิ้นบุญท่าหลวงเนี่ย กูจะไปกรีดกระเป๋าเขาแล้วเนี่ยมามา
อยาก
โอนมาโอนมา
เบิ่งซื้อ
ว่ายังไงอ่ะ
เออไม่รู้เพิ่งเล่นเหมือนกัน
ขั้นต่ำพันหนึ่ง
มันโอนอะไร
คนหนึ่ง
เมื่อกี้โดนคนคนโดนคนอุ้มโดนโดนคนไทยอุ้มลักพาตัวไป
เขาโอนแล้วได้ละบอกเนี่ยเดี๋ยวคุณเจ้าทำให้ฮู้นั่นนะ
กิมนี้กิมนี้แม่งจะครบ สิบห้านาทีไหม
Hello guys.
ซื้อผู้โอนกับเบาได้อีกโอ้ยตายแล้ว
ว่านะ
โอ้ปิ้งไก่ปิ้งไก่นี่ติดหนี้เลยบ่ขอติดหนี้ก่อนได้บ่ เอ้าติดหนี้ก็บ่ได้บัดนี้
อ๋อ มันให้เราใส่ชื่อ
ติดหนี้บ่ได้สิขายเฮ็ดหยังให้บัดนี้ค่ะ
ชื่อคนโอนให้ เนี่ยโอนให้มา
กูชิปมาบ่ได้กูชิปมาบ่ได้
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอ้ยขอติดหนี้ปิ้งไก่แหน่ก็บ่ได้ไหม มันพอค้านี่ก็ใจร้ายแท้ๆ
<laughs> กูเปิดไมค์บ่ได้มันมีพวกกันอยู่กูเปิดไมค์บ่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ติดแน่ขอติดแน่จะ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ไม่เดียวไม่เดียว <laughs> เอ้า เอาเป็ด
สบายดีบ่สบายดีบ่
กูหนีก่อนกูหนีก่อน
เป็นมาได้ไงเป็ด
กูหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูงดเต้นเดี๋ยวกูไปดำนาก่อนได้
เขามาตัว
เอาวะ
เดี๋ยวรู้ว่าเราอยู่แถวๆนี้ก่อนวะ ลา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 
เอ้าเขาไปใส่ละบัดนี้
กูว่ากูต้องไลฟ์กูต้องไลฟ์สดเดี๋ยวกูทำคลิปดำนาก่อนนะเมื่อกี้ก็ตกปลาไปแล้ว รายได้แม่งไม่มี
เอาพอค้าขายปิ้งไก่คนไปขาย
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงว่าเขาเลื่อนปะกู
ฮัลโหลเฮ็ด
โตอิหยังนี่
ว่าเลื่อน
อีหยัง
โตน้อยว่ะ
เฮ็ดอีหยังอยู่ อ้ำเฮ็ดอีหยังอยู่อ้ำ
หาขอเงินอยู่ขอเงินแหน่ขอเงินแหน่ขอเงินแหน่
อ้ำเฮ็ดอีหยัง อีหยังนะ
ซักผ้ามั้ง
ขอเงินแหน่ ห้าสิบพัน
บ่มีเงิน เงินอยู่ไส
โอ๊ย ห้าสิบพันมันก็บ่มีว่ะ
กูดูดิ
เงินจากไหน
มี มี
หา
มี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 
บ่รู้คือกันเขามัน
สาวพันผุน
บ่มีเงิน
สาวพันผุนมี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 ตัวตัวตัว
บ่มีเงินก็ไปหามาติล่ะ
ตัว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 
ไปไปไปหา
เฮ็ดจั่งใดล่ะหา
ตัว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 
หาที่ไหนล่ะ
บ่รู้แหละได้ถามเอื้อยเพิ่นอยู่ว่าเขาหาหาจากบ่อนใด
โอ้ย
เอื้อยครับอ่าที่ไหนครับเอื้อย
พูนพูนเดินยางไปทางหน้าพูนไปแล้วก็ไปตกป่าพูนไปลงกับบักห้าอันใส่ชุดสีดำหันไปแล้วก็ ไปขายปลาให้บักชุดสีส้ม ยางไปทางหน้าหัน
มันคือหลายขั้นตอนแท้
อะอะไรนะ
ไปเปิด
มาตามมา
งง
เปิดมานี่เปิด
ตามมาตามมาสิมางงอย่างตามมาไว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  โอ้ย เฮ้ย สองคนนี้
เฮ้ย
จีบอย่างกันบอกูว่านี่มีรักลมคมในได้นี่สองคนนี้หลายรอบแล้วได้นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเฮ็ดแนวใด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสองคนนี้จีบกันได้นี่
นี่ว่ะ
แท้เร็ว
โอ้ยกูเห็นได้สูหลายรอบแล้วมามาตกปลา
เร็วแท้
แต่เขาเอาไป
บ่เนี่ย กูว่ามันบ่ฮอดสิบห้านาทีโอ้เสียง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 ลิขสิทธิ์ดนตรีเนี่ยมา
มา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 สิเอาเงินไปเปย์
มาลม
อ๋อ
มาลม
สาว
มาลมบักบักอันนี้ลมลมมัน
คนหาปลา
สิเอาเงินไปเปย์สาว
ไปไปลมมัน เออไปลมมันแล้วก็ไปหาบักเสื้อส้ม
ปลาราคา
สิเอาเงินไปเปย์สาวเร็ว
มามาตกปลาตกปลาเนี่ยมา มาตกวันเนี้ย บ่มีผู้ใดยางน้ำก้นกูระบัดเนี่ย มีอย่างจะบอก อัน
ฮะ
คนคนคนไทยอันสองคนที่เขาบักหนึ่งมันใส่ชุดดำแล้วอีกบักหนึ่งอันมัน แต่งตัวหน้าเอิกที่มันมีลายอัน เมื่อกี้มันอุ้มมันอุ้มคอยไป
เออๆ
ตก ตกได้จักรยานอ่ะ
เอ้า
เอาไปขายสิเอาไปขายคนอ่าเสื้อสีส้มอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เขาสิเบ็ดจั่งใดวะบัดนี้หั้น
เอาก็จิ้มในน้ำนี่แหละกะเดี๋ยวมันกระตกให้เอง
อ๋อได้แล้วได้แล้ว เมื่อกี้นี่เห็นแล้วมันบ่ได้
เออเหตุที่บรมนั่นแหละเขาอุ้มเขาบอกว่าให้เว้าให้เว้าให้เว้าเราก็บอกว่า
ห้าห้าร้อยกีบกี่บาท
มันเล่นจั่งไสนี่
บาทหนึ่งสองบาท
โอ้
มันเล่นจั่งไส
มันให้ตึกเบ็ดลูกเอ้ย
ไปดำนาบ่
ได้น้อย
ไปดำนาบ่
ที่บ่
ไปดำนามาไปดำนา
ไปตึกมาก็ได้รถถีบ
<laughs> นี่ไงไปดำนา แมปใหม่
มีดำนาด้วย
เออมีดำนาด้วยใครจะเป็นควยแล้วไปดำมามามา
<laughs>
ฉันโดน
เดี๋ยวผมเป็นให้
ฉันโดนคนอุ้มจ้าฉันโดนคนอุ้มฉันโดนคนไทยอุ้ม
มาเดี๋ยวผมไถคุณเองเดี๋ยวผมไถคุณเอง
เดี๋ยว โอ้ยคนประเทศเนี่ย
ไหน
แป๊บนึงเอ้าโปรดจำนโยบายของเราแล้วตรวจพบ ภาษาที่อาจเป็นละเมิดกฎชุมชน หามึงเอ้ย
ขอพูดคำ
เปล่า ก็กดคำว่า ค่อยทุกแหงขอเงินแน่ <laughs> นี่ไม่ดำนาดำจังไหนแล้วบัดนี้ ถามชาวนาเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยบ่มีเข้าแม้ไปหาดำนา อ๋อนี่เด้ตามมา หูละ เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว เอามันเก็บจังโอ้เก็บได้ละ กูจะไปขายจังไดละบัดนี้ ปลูกข้าวปลูกข้าวว้า เกิดมากูเป็นคนลาวกูก็บ่เคยดำนาคือกันแล้ววะ เฮ้ยไปขายอยู่ไสละบัดนี้ เฮ้ย ขายกับไผ อันนึงอันอันแรกอันแรก เฮ้ยเบิดเลยโอ้รวยเลยแม่งกัน เก้าพัน ตกปลาก็รวยเหมือนกันแต่อันนี้มัน มันได้เดินไง ไปเถียงนาก่อน อ๋อเราปลูกตรงนี้ได้โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย บอกอันนี้มึงยังยังอยากกับกูปะเนี่ย ช่วยค่อยแน่ค่อยตึกสตอกเกอร์ ผู้บ่าวฝรั่ง ช่วยค่อยแน่ ช่วยค่อยแน่ค่อยถือผู้บ่าวสตอกเกอร์ช่วยค่อยแน่ <laughs> ตามตูดมาตลอดเลย แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจมีคนตามติดตามเป็นสตอกเกอร์ นี่เลย นี่เลยเห็นปะ มันงงแบบเอ้าบ้านกูคือบ่เฮ็ดนาวะบ้านบ้านกูคือบ่มีนาคือมันวะ แป้งสาลีล้วนๆ <coughs> แน่นไง แอดกูมา แหมกูคุยกับมึงไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ต้องแอดมา ไผ่และสีดำบัดนี้คนดำแล้วคนเก็บมันบ่คือกัน ปิดไมค์ก่อน มีเงินเท่าไหร่วะ โอ้ยกูมีเงินแสนละ ไปดีกว่า น้องอุ๋ม น้องอุ้ม เสียงลิขสิทธิ์แน่นอน เปิดเพลงบ่เนี่ย กูว่าแล้วเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ ไม่ใส่ละ ไม่อย่างนี่ มีกาแฟ เห็นเรียกกาแฟได้ป่าวะ โหห้าพันเลยวะ กูเปิดซุ่มก่อน หนึ่งแสนอันนี้สองแสนห้ากูเปิดแสนหนึ่งก่อนเลย อ่ะแล้วกูมีเงินแล้วกูก็ซื้อมาได้ กล่องสุ่ม เครื่องตกแต่ง กูก็นึกว่ายัง นี่เด็ โอ้ย คลิปนี้ก็ต้องจบแค่นี้จริงๆแล้วอะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ กูหนีก่อน